ໃຊ່ນ້ອງຫຼ້າວ່າແລ້ວແຕ່ວານນີ້ ຮະ ໃຊ່ວ່າແລ້ວແຕ່ວານນີ້
ແລ້ວສະຫວັນຕາຍແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ຕົວະຂ້ອຍແລ້ວວານນີ້ເນາະ.
ສະຫວັນຕາຍ.
ແມ່ນບໍ່?
ສະຫວັນຕາຍແລ້ວ ແລ້ວນີ້ກໍກ່ອນນີ້ນະ ຢຸດເດີ.
ອ້າວ ຢຸດເຮັດຫຍັງລະ ບໍ່ມີສະຫວັນນະ. ເອົາ ໃຊ່ວ່າພໍ່ແກ້ວໄປຊື້ວານນີ້ຍັງບໍ່?
ເພິ່ນກຳລັງເຂົ້າໄປຢູ່.
ອ້າວ ມື້ນີ້ຢ້ານບໍ່ແລ້ວດອກຊະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍ່ນີ້ກໍເນາະ ຍັງເຫຼືອສອງດ້ານ ດ້ານນັ້ນກໍຍັງຫາກະໃສ່ບລັອກແກ້ວ ກໍ່ຂຶ້ນສ່ຳນີ້.
ເຮັດແຮງໆເລີຍໄໝ? ເອົາຂີ້ຝຸ່ນເຂົ້າເດ້ ຮອບໂຕແນມບໍ່ເຫັນຄົນເລີຍນະ. ເຊື່ອມເອົາໄໝ? ແຕ່ມັນເປີດນະ.
ໂອ້ ຢູ່ນີ້ຕ້ອງ
ໂອ້ ໄດ້ແລ້ວ.
ວ່າຢູ່ເນາະ ຕອນນັ້ນ
ດຽວເຮົາກໍບັດນັ້ນເພງເຮົາກວາດເທື່ອກາງລົງມາ
ເນາະ.
ອູ້ຍເນາະ ຢ່າໃຫ້ບອກເລີຍແມ.
ແມ່ນບໍ່ພໍ່ໜ້າ? ໂອ້ ພໍ່ໜ້າຮ້າຍຊູນແຕ່ເຊົ້າອີ່ຫຼີມື້ນີ້ກະເນາະ. ເອົາແລ້ວ ເດືອດອີ່ຫຼີ. ສະບາຍດີ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ເບິດສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເປັນພີ່ນ້ອງຝັ່ງລາວ ແລ້ວກໍຝັ່ງໄທ ຫຼືວ່າຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍສະບາຍດີກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ສະບາຍດີປ້າລຸງ ວ່າໃສກະຢ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ເພິ່ນເຂົ້າໃຈໃນພາສາລາວ ພາສາໄທເຮົາເນາະ ກະຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຢູທູບນ້ອງພັດໄຊ Channel ອີກຄືເກົ່າຄືເດີມພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປີດພາບມາຕອນນີ້ກະຍັງໄດ້ເດີນທາງມາບ້ານນ້ອງຊາຍຫຼ້າຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພົບພໍ້ພົບເຈີກັນຕອນນີ້ກະເວລາຊິທ່ຽງແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເບິ່ງກ່ອນ ຊິທ່ຽງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ກໍຊິມາອັບເດດໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງວ່າ ບ້ານນ້ອງຊາຍຫຼ້າເພິ່ນເຮັດຮອດໃສແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍ່ແລ້ວແລ້ວບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືວ່າແນວໃດ ດຽວເຂົ້າໄປເບິ່ງຊົມນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ເຂົ້າມາກັບອາກາດປານໃດພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍບໍ່ຮ້ອນບໍ່ໜາວ ພໍດີຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອາກາດກະລົມກໍບໍ່ແຮງປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງຝັ່ງໄທເປັນຈັ່ງໃດ ໜາວຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ? ເມັ້ນມາບອກໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ດຽວເຂົ້າໄປເບິ່ງຊົມທາງເຮືອນນ້ອງຊາຍຫຼ້າເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກ່ອນເຂົ້າໄປຮັບຊົມກະຝາກເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຝາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເປັນກຳລັງໃຈ ກົດໄລກົດແຊ ຄົນລະໜຶ່ງໄລໜຶ່ງແຊ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງພັດໄຊນີ້ພີ່ນ້ອງເດີ. ໄປ ທີ່ສຳຄັນກໍເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ນ້ອງພັດໄຊນຳແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
โอเคเนาะ โธ่ อยากได้โทรศัพท์รุ่นคูณ 100 ให้เด้เนาะ ซูมเห็นฮอดยนต์ว่ะเนาะ ขนาดคูณ 10 เด้นี่พี่น้องเอ้ย เห็นขี้เมฆส่ำนั้น พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนน้องชายหล้าก็เพิ่นก่อยังบ่ทันแล้วพี่น้องเนาะ ยังสองด้านนี้พี่น้องเอ้ย หากะตั้งบล็อกแก้วบ่ นี่คือว่าแนวใดพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย เราไปชมนำกันเนาะ ฮึบ ใช่น้องหล้าว่าแล้วแต่วานนี่ ฮะ ใช่ว่าแล้วแต่วานนี่
แล้วสวรรค์ตายแล้ว
โอ้ย ตั๋วข่อยแล้ววานนี่เนาะ
สวรรค์ตาย
แม่นบ่
สวรรค์ตายแล้วนะ นี่ก็ก่อนี่ ทางนี้นะ หยุดเลย
อ้าว หยุดเฮ็ดหยังอะ บ่มีสวรรค์นะ เอาใช่ว่าพ่อแก้วไปซื้อวานนี่ยังบ่
เพิ่นกำลังเข้าไปอยู่
ไปกับไผอะนะ ไปกับไผ โอ้ แต่เราไปกับตุชิต ตุชิตเพิ่นเข้ามานี่บ่กี้นี่
อ๋อ บ่แม่น เพิ่นเข้าอันไปเยี่ยมอ้ายเลย ลืมไป เพิ่นไปกับตุชิต
ไปกับตุชิตนะ ไปเยี่ยมอ้ายบ่นะ
โดย เบิ่งอ้ายน้องหล้า ไปท้องก็ไป
น้องถ้วยก็ไป โอ้ ไปจักคนน่ะ
จักน้องหล้าบ่ได้ไปครับ
เดินทางแม่น โอ้ย เห็นบ่อยู่ใต้ควัน
ทองไปนะ
เดี๋ยวท้อง
โอ้ พออยู่เห็นเพิ่นก็คือสิเมือไวแท้ว่าคิดในใจ ยังบ่ได้เมือเนาะ คิดว่าตุชิตเมือแล้วเพิ่นไปเยี่ยมอ้ายเจ้าเนาะ อ้าว มื้อนี้ย่านบ่แล้วดอกซะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนี่ก็เนาะ ยังเหลือสองด้าน ด้านนั้นก็ยังหากะใส่บล็อกแก้ว ก่อขึ้นส่ำนี้ เพราะว่าบ่มีสวรรค์เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ มีสวรรค์สี่ฮู บ่หาเอาแข้วน้องจ้อยใส่ฮะ แข้วน้องจ้อยซี่ลองเบิ่ง
ปักขึ้นไว้ จ้อย โอ้ย กำลังจ้อยคือบ่มีแข้วยำเข้า
เฮ้ย ถึงทางนี้ โอ้ น้ำเต็มจุลูอยู่เนาะ ยุบลงหลายเติบเด้พี่น้องเอ้ย
ก่อนจะถึง
เติมไปเบิ่งน้องจอยเฮ็ดเวียกอยู่ในพวก อึ๊บ เถอะน้อง กัน ใส่ดอกไผ่ เพิ่นปรับดินได้พี่น้องเอ้ย เอามาใส่ได้หักก็เห็นเพิ่นนักเพิ่นปรับดินทางข้างบ่ นี่ก็น่าจะดินเพิ่นส่วนออกมาที่มันเหลือแหละพี่น้องเนาะ ปรับดินข้างในนำพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งบัดนี้ กว้างเติบได้พี่น้องเนาะบ่แม่นว่าห้อมๆได้นี่ ดีอยู่พี่น้องเนาะ ย่างเข้ามา นี่ ห้องโถงพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วแล้วบ่ปรับหา
ยังแล้ว
อ้าวเขาเรียกว่าแล้วซะดอก สบายดีเด้อใจเด้อ
โดยสบาย
สบายแฮงบ่มื้อนี้
โดย
แล้วปรับดินอยู่เพื่อนจ้ะฮะ
แล้วแล้ว บ่แล้วปานใดยังน้อยนึง
อ้าว
วานนี้นั่งลิ้นในหล่อนี่แหละ นั่งลิ้นหลับเลย
หลับเลย
โดยเมื่อที่
หลับแต่จักโมงอะนะ
หลับแต่เฮาปรับห้องแรกแล้วเฮาก็นั่งลิ้นนายเฉย
ตอนข่อยเมื่อฮะ
โดยหลับเลย
หลับฮอดจักโมงบัดนี้
โอ้เกือบจะเข้า6 โมงแล้ว หลับโมงเมื่อที่เลย
ว่า
ได้
ระวังได้เนาะนอนนั่นน่ะผีอำได้
น
<laughs> นอนนั่นน่ะ
หลับเลยเมื่อนอนแค่ลาไปปลุกเอา
นอนหลัดแรกอีก
นั่งลิ้นนั่งลิ้นมันเฉิบนอนมัน ทีบเลย
หูเมื่อเองบ่ไปแล้ว
ฉลาดปุ๊บ
คันสลาวพุกนี่ ย่านนั้นแจ้งเลยเลยเนาะ ยันยุงหามไปเลยบ่จัก <laughs> อ้าว ขุดออกหลายเติบเลยเนาะ
โอ้หลาย
มันบ่พอมันก็ตักเขา มันหลายเกิน นี่รู้ไหมแต่สอนมันก็เสร็จ
บอสเขามาสอนได้ โอเคมาสอนพี่
นี่สวน
ซ้ำนี่รถลงอ่ะกูลงซ้ำนี่รถนี่
เออ
เนาะว่ะ จะมีรถว้าวน่าจะเข้าออกแล้ว ออกเข้า ดีเลยนี่ฮะ
อ๋อ
ลองต้องบ่ลองรถเธออายนี่ก่อนได้นี่
เอ้า ไผนี่สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
เอามาตอนไหนนี่
มา
บ้านนี้
อืมเธอเอาไปหาเงินมาไว้แท้
มันได้หลายล่ะ
มาไว้เลยมา
เอื้อยให้มา
โดย
เออ ไปก็ไปแบบบ่บอกเนาะแบบบ่บอกบ่กล่าวเลยจังซี่ มาก็แบบมาแบบบ่ฮู้หยังเลยข้อยเลย เออ แล้วเพิ่นว่ามาตอนใดก็มาไปตอนใดก็ไป
นี่เทตัดตัวกอกกอกเนี่ย บอกยังเอาลงรถ
บ่นะบ่ให้เอาลง
บอกยังให้มันขึ้นนะจอย
ลงรถว่ะเธออาย
เอาลงเดียวได้
เนาะ นี่เก็บตัวนี้
ออกเลย
ลองขับสตีนน้องจ้อยดูฮะ ป้าสตีนน้องจ้อยน้องเบิ่งดูก่อนนะฮะ แตกอยู่บ่
มันก็เจ็บลงเหรอ
ฮะ
แตกบ่จ้ะวะมีหยังแตก
ที่ว่ามันบอก
หินบ่คือตีน
หิน
เออโอ้อันหินแตกครับ ข่อยอยากย่อหมดแล้วเนาะ ผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาเลยเดี๋ยวแล้ว คันว่าเอานั่นน่ะ
เชิญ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 
ไม่ธรรมดานะน้องจ้อย
อืม
พอแล้วบ่หาหรอ
หอดนี่
พอแล้ว
หอดเลย
พอไปพอ
ว้าวใช้โอ้หาให้รอดคลิปด้วยล่ะ
พอ
รอดเนาะ
เอาว่าห้าล้อสามล้อก็จะพอหรือ
ฮอด เพราะว่าฟันนี่ค่อยนี่
ไป
มันแห้งว่าว โอเค
ถอกใกล้ไปแล้วเจ้าก็นะอีก
ว้าวไปไหนเจ้า ขนาดมดเนี่ยก็แกะไว้พูดนะ เอา
จกก็มีอันเดียวบ่จกส่วนก็
พอดีแล้วมัน ใส่ก็กวาด แกงซุป
อืม
กวาดนี่เนาะ
เฮ็ดแห้งเลยไหม เอาขี้พุ่นเข้าเด้อรอบโตเนี่ยไม่เห็นคนเลยนะ เออชื่อมาไหมแต่มันเปิดน่ะ
โอ้อยู่นี่ต้อง
โอ้ได้แล้ว
ว่าอยู่เนาะตอนนั้นคนนี้
เดี๋ยวเขาก็บันนั่นมันเพลงเขากวาดตึกเถือกลางลงมา
เนาะ
อุ้ยเนาะยายบอกเลยไหม
แม่นบ่พ่อน่ะ โอ้พ่อน่ะหายซูนแต่เช้าอีหลีมื้อนี้ก็เนาะ มาแล้วเดือดอีหลี
พอแล้วดีแล้วข้าลงกระแพมมานั่นก่อนตายอยู่กลางนี่แหละ แบบกระแพมลงขาลง ขวานออก แคมลงไปไหนแคมมันหัวให้นะ บ่พอดินแบบนี้ฮะ ขาดขึ้นเยอะลงเงินชูสไลด์เป็นของเก็บ
ไป
เอาเช็ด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 โอ้ย
เรื่อง10 ล้อครับ
ยังแล่นปัญญา มันพาเนี่ยมันต้องคงก่ออยู่ตลาดมันนี่ต่ำทองหน่อยจะของ
โอ้ตัวเองทอกเองเนาะ
เท่ได้ทองนั่นน่ะ ว้าว เท่ทองบางดี
เช้าเลยว่าเจ็บคอฮะ
เช้าเหรอ
เป็นหวัดนะ ปีนขอสิบล้อนี่มีปีน
เชื่อแล้วเอาจักมาทำมือโลด
จักยังนะ
ดูน้ำ
อืม มาเลยเนาะ
หนาเลยบ่ผ่า
ห้องน้าได้สะ
ก็แล้วก็แล้ว
ก็เลยไปเนาะ
โอ้บ่ได้มันเข้าเพิ่งตื่นแรกก็ได้จะได้ก่อก็กลับเข้าเลยนี่ ก่อสั่งมันบ่มีแดดเข้า
เจ้าก็ไต่อะนะก่อเลยขึ้นเหยียบมันก่อมาเลยแล้ว
แต่ทันสมัยแล้วเนาะ
แมน
แบบบ่ได้ใช้หลักล้านนะ แต่เอาตีไก่ตีมีตรงนี้ เอานี่
คือว่าพี่ข้างกระโดดมาใช่ บินก่อน
ไปชุกชุก แหวนออกเป็นรถผู้ประจักษ์นี่เนาะ
พอละเทตัวนี้ พอได้ห้องตัวนี้
ที่เป็นเพลงอะไร
ห้องมาเออเดี๋ยวเต็งเคลียร์
เทไปหาเอ่ยล่ะ
พี่ห้องพี่บอก
เพิ่นมากินข้าวเอ่ยห่างมาวัน
ฮะ
เทไปหาเอ่ยก่อน
หาเอ้ยอะไร หาเอ้ย
เอ่ย
ปรับเห็นเพลงเนาะ
เพลง
อืม
ชุดเก่าอีกแล้วนี่กันเนาะ
บ่คือ แต่น้ำมามาแล้ว
เอามาแล้ว ลองไปละ มาใช้ได้เข้ามา แล้วกันนะจะห้องยังสองห้องนี้ ห้องนี้ขาดตรงนี้
สองห้อง นี่ก็ยัง บ่ทันมีอัน นั้นเพียงเนาะบ่มีสว่านซีใส่เหล็ก ก็สุดได้แต่ส่ำนั้น
ตอนแรกก็แล้วแหละ
แพ้บ่ตอนแรง
แล้วกันสว่างมาอะไร
คันบ่แล้วเด้ซะ
บ่แล้วบ่แม่นบ่แล้ว
บ่แล้วก็มือไม้เนาะ ขุดแล้วแล้วนี่
แล้วตอนนี้ยังตอนนั้นแล้วไอ้ห่า ตอนนี้ แล้วห้องสองห้องนี้สามห้องนั้น จะขุดมันคานี่คานักหลาน
อ้าวขุดแล้ว
ขุดแล้ว
ก็หาหมอน้องหลาน เจ้าบ่พาขุดบ่น่ะขุดแถวนี้ก่อนนี่ ปรับแถวนี้ก่อน บ่นางล้านกับบัดเอานางล้านออกสิขุด โอ้ยหัวหน้าสำนี้ก็ให้บอกว่าสมองอะต้องใช้คิดติหัวหน้า
ตุขุดมันเฮ็ดอย่างนี้แล้วเนาะ ชะเพลงกันเด้
หยุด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  เอกร้านนี่เก็บออกนำนี้
ฟันที่หล่อมา พอแล้วพอแล้วเจ๊
พอแล้วห้องมันหลุดเลยพอแล้ว พี่ก่อนให้น้อย
ไปยิงเดี๋ยวนี้ ฮะ เฮ้ยเนาะ
มีหยังเลยนี่
เขาว่า
พ่อแต่เขามัน
เออ
เห็นไหม ฝากตัวนี้ ตัวกล่องนี่ บ่เฮ็ดนั่นน่ะ
ถอดลงเลยบ่
เออ กล่องของเหลวโลด
บ่เฮ็ดแบบนั้นเห็นบ่หัวหน้าให้ เฮ็ดแบบใดซะบ่เฮ็ดแบบนั้น
พี่ส่วนของพี่ก็ได้มาเลยพี่มาใส่แจพี่นะ
เด้บ่นี่เด้
มันยังลุกอยู่
ขุดลงหมดเลย
บ่ส่วนออกมาได้ไอ้นี่ปล่อยเลย ปล่อยเลยลงมาแล้วก็ปล่อยเลย
บ่เอาเรื่องคนมันเขาเนี่ย
เฮ้ นี่สอนลงตัวนี้
เนี่ย
ลงตัวนี้
ลงไป เอาแล้วนั่นน่ะลงไป พอ ลงอีก เป็นไก่เป็นไก่
แน่นอนบ่หัวหน้า ใส่เทียมพุ่นเลยบ่
พอนะ พอแล้วนี่มันลุกเลย เอาแต่ต้นโนน
เอาต้นมันโอน
เดี๋ยวผมจะชาติให้ชาติที่ปุ่น
อือฮึ
เดี๋ยวรถ พวกเขาต้องอยู่ตรงนู้นไง
พี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย อะไร อะไร
บ่
อะไรสิถ่ายรูปนี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม มืนตาติน้องจ้อย โอ้ย
โอ้ จ้อย
ถ่ายรูปบ่ได้เคยรับตา
ว่า
เออ
เอาใส่มือก็มือ
มือแล้วบ่กินเนี่ย โอ้ เฮาเว้นฮอดตามือเนาะ เอา สู้ๆ สู้ๆ พี่น้องเนาะ ไปเลาะเบิ่งข้างนอกก่อน เพิ่นก็พากันปรับดินเนาะครับเนาะ อ่ะ โอเคนะพี่น้องเนาะ อีหยังซะนี่ ปูนบ่ มัน เออ เป็นปูนพี่น้องเอ้ย อ่ะ โอเคเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ พลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลาย พบพ้อคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี